สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ มึงควรไปรักษาจิตเวชมึงบ้าง หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดๆๆคนดีๆเขาไม่ทำกันแบบนี้ คนดีๆเขาไม่ด่าพ่อตัวเองคนดีๆเขาไม่ด่าพี่สาวตัวเองถ้าคนปกติเขาทำให้ครอบครัวมีความสุขไม่ใช่มานั่งด่าพี่สาวตัวเองมานั่งด่าพี่เขยตัวเองมานั่งด่ามานั่งประจานพ่อตัวเอง นี่คือคนจิตดีเหรอครับ มึงเล่น มึงเล่นผิดคนแล้ว หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดๆๆอันนี้แค่เริ่มต้น มึงกับกูน้ำหนักคนละปอนด์กันคนอย่างกูจริงใจซื่อสัตย์ไม่เคยหาเรื่องใครมาก่อน กูนักเลง มีทรง ไม่พร่ำเพรื่อ ไม่ดีแต่ปาก ผมไม่ได้ข่มขู่มัน ถ้ามึง ยังไม่หยุดพฤติกรรมก้าวร้าวคนในครอบครัวมึง ถ้ามึงยังไม่หยุดพฤติกรรมก้าวร้าวลุงพลป้าแตน ถ้ามึงยังไม่หยุด ให้ข่าวจูงจมูกมึงน่ะ มึงเจอกูทุกกระบวนท่ายาวๆไม่ได้ขู่ถ้าแบบนี้สามทุ่มมึงไลฟ์ กูก็ไลฟ์สามทุ่ม ถ้าพรุ่งนี้เช้าน่ะมึงยังไม่หยุดเล่นกูจะเจอกันทุกกระบวนท่า เพียงแค่กูไม่ให้ ตาไปหายายเหรอ เหตุผลนี้เหรอถึงเล่นกู มึงไปฟังเขาเหรอ ถามหน่อย มึงมีปัญหา มึงเจ็บปวด ขึ้นมา ไม่ใช่ญาติที่นี่เหรอที่เขาดูแลมึง คนที่ อยู่ต่างประเทศอยู่ฝรั่งเศส มันมาช่วยมึงไหม อย่างน้อยแค่โอนตังให้มึงเขาสงสารมึงแต่ความจริงใจน่ะไม่มีสักวันมันจะแว้งกัดมึง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายรัชพล ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับได้เอาโทรศัพท์มาดูไลน์ตามปกติปรากฏว่าเห็นชื่อคุณแม่น้องชมพู่ขึ้นอยู่ด้านบน ชื่อสาวิตรีวงศรีชาเข้าไปดูปรากฏว่าคุณแม่น้องชมพู่ จะส่งข้อความมาแล้วก็ unsend message ถอนข้อความออกไปทีนี้มันมีประมาณ สี่ถึงห้า ข้อความผมก็เลยสงสัย คุณแม่ชมพู่ ส่งอะไรมาหรือเปล่าแล้วก็อาจจะเกรงใจก็เลย ถอนกลับ ตอนแรกก็คิดว่า ไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง คุณแม่ ของน้องถอนกลับออกไปแต่ปรากฏว่า สักพักหนึ่งน่ะ ก็พอจะรู้ละอ๋อก็เลยส่งข้อความไปหาแม่น้องชมพู่แกก็มาปรึกษาว่า ข้อความเหล่านี้ที่มีคนส่งให้แม่น้องชมพู่ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแกก็ส่งมาให้ผมดูโอ้ยผมก็ตกใจเฮ้ย มันอะไรขนาดนี้เนี่ย มีข้อความส่งมาให้แม่น้องชมพู่อ้างโน่นอ้างนี่แล้วก็อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ในศาลจะช่วยในคดีน้องชมพู่เต็มไปหมดแต่จริงๆถ้าดูให้ดีๆนะ น่าจะรู้ว่า ไม่เป็นความจริงเลยนะครับคนคนนี้ก็ไม่น่าจะมีจิตปกติส่งข้อความไปหาคนโน้นคนนี้ อย่างยูทูบเบอร์สายลุงพลเองก็มีเข้าไปถูกบุคคลคนนี้ก่อกวนเรื่องนี้ ที่มีบุคคลมาคุกคามรบกวน สิ่งที่เขาส่งมาไม่ได้เป็นความจริงผมไม่เคยรู้จักกับคนคนนี้ในส่วนนี้ผมก็ไม่ตอบกลับไปทางแม่น้องชมพู่แจ้งบอกว่าผมไม่เคยรู้จักแล้วก็คุณแม่น้องชมพู่น่ะ ถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนก็สามารถดำเนินคดีได้เลยทุกคนถ้ามีอะไรติดต่อ ผมได้เลยถ้ามีบุคคลแอบอ้างถึงผมก็ระมัดระวังไว้ก่อน สอบถามข้อเท็จจริงก่อนคนพวกนี้อาจเป็นมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปได้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริงเลย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ เช้ามาเขาทำความดีกันทำบุญกันตอนเช้าป้าแตนใส่บาตรแต่ หนุ่มน้อยหน้ามนขนหน้าจุดๆๆตื่นมา ก็มานั่งด่า นั่งว่าเขาหาว่าลุงกับป้าเอา ยูทูบเบอร์เข้ามา คือตื่นเช้ามาน่ะคุณไม่มีจิตที่เมตตาเลยเช้ามาคุณก็มานั่งมาว่า ดู ตาชาญ บ้างน่ะยังทำความดีเลยนะ ตาชาญยังทำความดีที่ช่วยพระบิณฑบาตตอนเช้า ไม่ว่าตื่นเช้ามาก็มานั่ง ลุงกับป้าว่าเปิดโอกาสให้กับยูทูบเบอร์เข้ามามันยังไปว่า ลุงว่าป้าอีกจิตใจมัน ตื่นเช้ามาน่ะไม่มีที่จะใส่บาตรทำบุญเช้านั่งด่าลุงป้าเช้าเย็น มันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับ บอกจะบอก เอฟ ซี ไว้ให้คนประเภทนี้นะครับ ที่ประกาศว่าตัวเองจบปริญญาเป็นครู คนเป็นครูคนเป็นแม่พิมพ์แห่งชาติเขาไม่มานั่งว่าใครแบบนี้ เขาไม่มาทำให้ครอบครัวแตกแยกแบบนี้ นี่คุณแบบว่าทั้งพ่อตัวเองว่าพี่สาวตัวเองเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าเพื่อหาเงินสร้างบ้านเหรอครับ นี่เหรอ เอฟ ซี ทุกคนตาสว่างได้แล้วนะครับ ดูตาชาญสิ ดู คุณตาเช้ามาน่ะก็มานั่งช่วยพระพุทธศาสนาช่วยพระบิณฑบาต ได้บุญด้วย ไม่ใช่หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดๆๆเช้ามากูต้องด่าละกูต้องฟาดละ เพื่ออะไรก็เพื่อเงินนะ เงินนะสิครับเงินตัวเดียวเงินมันสามารถทำให้คนตาบอดได้ เงิน ทำให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดๆๆด่าพ่อเงินทำให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนจุดๆด่าพี่สาวความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับแหมพวกคุณนี่สนุกปากนะ หนุ่มน้อยหน้ามน คนหน้าจุดๆๆวันนี้ออกมา ก็พูดให้ถึง เอฟ ซี เข้าใจว่าผมกับลุงพล เมื่อกี้ก็คุยกันทักทายกันสารทุกข์สุขดิบ คุยกันตลอดเวลาผมเคลียร์งานวันตรุษจีน วัน วันนี้วันตรุษจีนก็ไม่อยากจะด่าอะไรมากมายเดี๋ยวจิตตกพวกนั้นนะ เพราะฉะนั้น ผม ไม่ได้ให้ค่าอยู่แล้ว แต่บางครั้งคุณควร อยู่ในขอบเขตบ้างนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามน คือจะให้ผมพูดกี่รอบ ผม ทำทุกอย่างทำอาชีพสุจริต มันไปหนักหัวกระบาลใคร กูถามหน่อย ผมทำธุรกิจ โลจิสติก ขนส่ง ผมทำรับจำนองที่ดิน มึงไม่เอามาลง ผมทำ ขายข้าวขาหมู ผมทำธุรกิจขายเสื้อผ้า ที่แพลทินัม มึงไม่เอามาลงล่ะ ทำไมมึงต้องการเอาที่ขายข้าวขาหมู เพื่อที่มันจะดิสเครดิต ถามหน่อย การขายข้าวขาหมู มันไปหนักหัวใคร ผมอยากถามหน่อย พวกมึง ไม่ต้องถึงมือผมหรอก ถึงมือมาดามพอน่ะ ถึงมือปู่มุนีพอ พวกมึงอย่าไปให้ค่า ผมถามหน่อย ว่าผมทำธุรกิจ รับจำนองที่ดินแบบถูกต้องตามกฎหมาย ทำไมคุณ ไม่เอามาเล่น ไม่เอามาห้อย ผมทำโลจิสติก ขนส่ง มีรถสิบกว่าคัน ยี่สิบกว่าคัน คุณมึงน่ะ ไม่เอามาลง กูขายของแฟนกูเปิดร้านที่แพลทินัม ให้ลูกน้องขายที่แพลทินัม ค่าที่เดือนละแสนสอง ทำไมมึงไม่เอามาลง แต่เสือกเอากูยืนขายข้าวขาหมูมาลง